ชายทั้งสามตื่นขึ้นมาท่ามกลางไอหมอกที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณพลานอิดรับดูได้ถึงความไม่ปกติเพราะเสียงนกกาบินว่อนเจ้ยแจ้วอยู่โดยรอบ เขาค่อยๆชันตัวลุกขึ้นนั่งและเพ่งมองฝ่าแสงแรกของวันลงไปเบื้องล่าง และภาพที่ชวนให้เวทนาก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน เหล่าซากฝูงลิงค่างนับสิบนอนตายเกลื่อนรอบโคนต้นไม้ใหญ่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบสางลอยโชยขึ้นมาจนแทบจะทำให้สำรอก ฝูงแร้งกาลุมถึงซากสัตว์เหล่านั้นราวกับเป็นอาหารชั้นเลิศที่สวรรค์ประทานมาให้หมวดปานขยี้ตามองร่องรอยการกราดยิงไม่ยั้งซึ่งแน่นอนว่าสมรภูมิแห่งนี้มีเพียงความสูญเสียและเหตุไม่สมควร พวกเขาช่วยกันลากซากเหยื่อกระสุนมาสุมกองเรียงกัน ก่อนที่จะจุดไฟเผาทำลาย ชายทั้งสามเดินทางต่อไปตามแผนที่ทางภูมิศาสตร์ซึ่งหมอชาติได้กางออกมา เส้นทางอันยาวไกลส่งมอบแนวริ้นบนหน้าผากของนายพรานเพราะเขารู้ดีว่ามันหนักหนาเอาการอยู่ไม่น้อย กลุ่มชายเดินลัดเลาะตามทางด่านแคบๆตัดลงสู่หุบเขาซึ่งห่างจากโป่งดินเกือบครึ่งวัน ทางที่คดเคี้ยวนำไปยังพื้นดินเรียบๆซึ่งมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นปกคลุมเขียวขจี แต่แล้วไม่นานสายตาของหมอชาติก็สะดุดเข้ากับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนหยุดก่อน นี่มันคือไพลแดง ใช่ใช่จริงๆด้วย ได้การละ แต่มันมีร่องรอยการขุดด้วยนะสิหมอดูสิ พลานอิดชี้ให้เห็นก้อนดินที่ถูกขุดกระจุยกระจายรอบๆกันนั่นเองมีรอยเท้ามากมายหลายคู่ซึ่งเดินวนเวียนไปรอบๆบริเวณนั้น ใครนะมากันราวสี่ห้าคนเลยทีเดียวมีใครรู้เรื่องสมุนไพรนี้บ้างหรือเปล่าหมอ หมวดปานกล่าวขณะนั่งก้มพิจารณารอยเท้าอย่างละเอียด แต่เมื่อเห็นว่าหมอชาติสายหน้าไปมา เขาจึงลุกขึ้นพลางเดินตามหลังพลานอิดไปอย่างเงียบเชียบ สีหน้าของนายแพทย์มีทั้งความสุขและความกังวลปะปนกันไป ในมือของเขามีเศษเหง้าของต้นไพลแดงซึ่งเป็นพืชตระกูลข่าหรือขมิ้นเหง้าหรือหัวใต้ดินมีเปลือกบางสีน้ำตาลอ่อนสลับเทาและเมื่อลองหักมันออกมาก็จะพบกับเนื้อว่านสีแดงเลือดนกกลิ่นหอมอ่อนๆโชยออกมาเป็นระยะ ด้วยกลิ่นของมันนี่เองหมอชาติบอกว่ามันคือตัวยาสำคัญที่สกัดเป็นวัคซีนรักษาโรคระบาดได้ แต่เมื่อเดินต่อไปได้ไม่นานหมวดปานก็ชี้ให้เห็นกองไฟและเศษซากของการตั้งค่ายพักแรมขนาดย่อมๆซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับชะง่อนหินใหญ่ริมลำธารพลานอิฐก้มลงสำรวจถ่านไม้และขี้เถ้าพบว่ามันยังคงมีความอุ่นสามารถสัมผัสกับระยะเวลาได้แน่นอนว่าคนกลุ่มนี้เพิ่งออกเดินทางจากที่ตั้งไม่เกินชั่วโมง ชั้นแรกชายทั้งสามไม่ได้คิดอะไรพวกเขาเดาไปว่านี่คงเป็นกลุ่มของพวกล่าสัตว์หรือเดินทางเพื่อท่องเที่ยวแต่เมื่อพวกเขาเดินดุ่มต่อไปเรื่อยๆเรื่องราวที่ชวนให้สงสัยก็ค่อยๆจางหายไปตามระยะทาง พลานอิฐนำทางกลุ่มผู้สำรวจไปตามแนวดินใกล้ลำธารสองข้างฝั่งซึ่งเต็มไปด้วยพืชจำพวกผักกูดผักหนามทำให้รับรู้ได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแต่เพียงไม่นานนายพรานก็หยุดเดินพลางชี้ให้เพื่อนร่วมทางมองดูรอยเท้าสดใหม่ที่เดินย่ำวนนำพวกเขาไปได้ไม่นาน ใครกันนะเดินวนไปวนมาแถบตรงนี้พักใหญ่แล้ว มันน่าแปลกเหมือนกันนะถ้าเป็นพวกล่าสัตว์ป่านนี้พวกเราต้องได้ยินเสียงปืนบ้างละ ขออย่าให้เป็นอย่างที่ผมคิดเลย หมอชาติกล่าวตัดบทความคิดของทุกคนด้วยสีหน้าซีดเจือน เขาก็มองไพลแดงในมือพลางส่ายหัวไปมาด้วยความเหนื่อยใจ คิดหรือ คิดว่าไงหรือหมอช่วยอธิบายให้พวกผมเข้าใจหน่อยสิ พลานอิดเอ่ยถามด้วยความสงสัยและอึดอัดในท่าทีของหมอชาติแต่แล้วเขาก็โพล่งออกมาด้วยความเรียบนิ่งตามนิสัย ผมคิดว่าคงมีใครอีกกลุ่มกำลังตามหาว่านไพลแดงอยู่เหมือนกัน อ้าว มันยังไงกันล่ะหมอ พลานอิดและหมวดปานเกาหัวงุนงงในคำที่หมอชาติสื่อออกมา และในนาทีนั้นเองเสียงหัวเราะของใครบางคนก็พลันดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบของป่าเขา <laughs> นึกว่าจะไม่รู้ตัวซะอีกงานนี้ใครดีใครได้นะไอ้ชาติ <laughs> เฮ้ยไอ้ชัด หมอชาติสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นร่างของหมอชัดอดีตผู้ร่วมวิจัยเดินโผล่พ้นออกมาจากความมืดเบื้องหน้า พร้อมกับผู้ติดตามอีก สามสี่ คน ชายเหล่านั้นเต็มไปด้วยอาวุธครบมือ ท่าทางที่ไม่ค่อยเป็นมิตรสร้างความกังวลให้กับหมอชาติอยู่ไม่น้อย หมอชัดก้าวออกมาอีกหน่อยพร้อมวางท่าเป็นผู้สั่งการที่มีอำนาจ ในกระเป๋าเสื้อของเขามีเง่าพลายแดงโผล่ออกมาให้พอได้เห็น และมันก็เป็นการยืนยันข้อสงสัยของหมอชาติได้เป็นอย่างดี ไอ้ชัดนี่เองจะมาขโมยผลงานของข้าไปได้นะ โธ่ไอ้ชาติงานนี้ใครดีใครได้สิวะเงินมากองอยู่ตรงหน้าแท้ๆนี่ถ้าเองยอมร่วมมือกับข้าจะยกให้สามส่วนเลยสิเอาสนใจหรือเปล่า ทุยฝันไปเถอะไอ้หมอนอกคอกคนอย่างข้าไม่เคยคิดถึงผลกำไรหรอก และต่อให้ข้าต้องสิ้นชื่อเองก็ไม่มีวันได้ไพลแดงไปขายบริษัทยาอย่างแน่นอน หมอชาติยืดอกตอบอย่างทรนง และด้วยคำพูดอันเด็ดเดี่ยวจึงทำให้หมอชัดเกิดอาการเดือดดาล ในพริบตาเขาไม่พูดอะไรต่อ และในวินาทีนั้นเองชายฉกรรจ์ที่ยืนอยู่หลังหมอชัดก็โยนบางสิ่งบางอย่างข้ามไหลมาตกอยู่ปลายเท้าของหมอชาติในพริบตา เฮ้ยหมอหลบไป เสียงกัมปนาทแผดลั่นของระเบิดลูกเกี้ยงดังสนั่นจนป่าทั้งป่าแตกระงมเคราะห์อย่างดีที่หมวดปานกระชากแขนหมอเพื่อพุ่งหลบวิถีทำลายได้อย่างทันท่วงที พลานอิดที่หลบไปอีกฝั่งได้แต่เอามือถูใบหูเพราะเสียงระเบิดมันอัดแน่นจนเกินจะทนไหวนกกาที่บินว่อนแหกปากประสานกับฝูงชะนีบนยอดไม้แลดูวุ่นวายเสียงหมอชัดหัวเราะจ้าก่อนที่จะเดินลับหายไปในแนวชายป่าพร้อมลูกสมุน และในนาทีเดียวกันนั้น หมวดปานก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าพร้อมลั่นไกใส่ต้นเสียงนั้นไปด้วยความแค้นเคือง ไปตายซะเถอะไอ้พวกบ้า ปะโธ่โว้ย อดีตตชดกราดยิงใส่แนวป่าอย่างไม่ยั้งมือ แต่เพียงไม่นานเขาก็ต้องหยุดเพราะหมอชาติแต่ไหลพลางสายหน้าไปมาเพื่อเป็นการห้ามปาม ไม่มีประโยชน์อะไรหากพวกนั้นเดินลับหายไปแล้ว เปล่าประโยชน์หน้าหมวดพวกมันหนีไปแล้วละ อย่าเพิ่งไว้ใจมันสิหมอเฮ้ยระวัง ยังไม่ทันสิ้นคำพูดของหมวดปานกระสุนหาใหญ่ก็แผ่สนั่นออกมาจากแนวป่ารกทึบอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ชายทั้งสามพุ่งกระโจนหมอบลงไปในลำธารตื้นๆเพื่อเป็นการเอาตัวรอดหากพลาดไปเพียงเสี้ยววินาทีเดียวคงจะสิ้นชื่อในป่าอย่างแน่นอน ร่างกายอันเปียกปอนยากเหลือเกินที่จะหยิบจับปืนขึ้นมาต่อสู้ได้อย่างทันท่วงที เหล่าคณะหมอชัดเดินจากไปในป่าลึกพร้อมกับเสียงหัวเราะร่วนด้วยความสะใจ ช้าอดไม่รู้ด้วยนะโว้ยไอ้หมอหมา <laughs> เสียงหมอชัดเงียบหายไปทิ้งไว้เพียงความแค้นใจที่ฝังลึกลงไปในความรู้สึก ชายทั้งสามลุกขึ้นพร้อมสะบัดร่างที่เปียกชุ่มโชกก่อนออกเดินต่อไปด้วยความระแวงสายตาของหมอชาติบ่งบอกได้ถึงความกังวลแต่กระนั้นเขาก็เอ่ยออกมา ไอ้บ้านั่นมันขโมยผลงานวิจัยของผมไป มันต้องรู้ความลับเกี่ยวกับว่านไพลแดงไม่อย่างนั้นมันไม่ถอมาถึงที่นี่หรอก อ้าวหมอแล้วไม่ดีหรือไงมีคนช่วยคิดช่วยทำยารักษาโรค แล้วพรานไม่คิดบ้างหรือว่าถ้ามันตกไปอยู่ในมือของนายทุนรายใหญ่ประชาชนชาวบ้านตาดำๆจะเอาเงินที่ไหนซื้อนี่มันหายนะของมนุษย์เลยทีเดียว หมอชาติกล่าวด้วยน้ำเสียงขึงขังนั่นเองทำให้พรานอิฐและหมวดปานรับรู้ได้ถึงความตั้งใจที่ตัวเขามีทั้งการอุทิศร่างกายทุนทรัพย์และเวลาเป็นการยืนยันเป้าหมายที่วางเอาไว้เป็นอย่างดี ไม่ต้องห่วงครับหมอผมกับไอ้พรานจะช่วยจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเอง หมวดปานยืดอกตอบแต่นั่นกลับทำให้นายพรานหันหน้ามองค้อนด้วยความขุ่นเคือง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมวดใครพวกเดียวกับเองข้าแค่ทำงานใช้นี่ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเองนะ พรานอิดตอบแย้งอย่างรวดเร็ว นั่นทำให้หมอชาติเผยรอยยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกแต่แล้วไม่นานนายพรานก็รีบออกความเห็นอีกครั้ง เราต้องรีบตามมันไปนะหมอไม่อย่างนั้นพวกมันคงถึงที่หมายก่อนเรา ไอ้พรานใจเย็นเถอะวะเมื่อครู่ข้าเห็นหนึ่งในลูกสมุนของไอ้หมอบ้านั่นมันชื่อไอ้ขุนทรงหัวหน้ากลุ่มกองโจรที่ข้าเคยปะทะกันสมัยอยู่ชายแดน หมวดปานกล่าวอย่างกังวลเพราะชายผู้นั้นเป็นบุคคลอันตรายหมวดปานรับรู้ได้ถึงความโหดเหี้ยมของมันและบัดนี้มันได้แสดงตัวให้เห็นแล้วซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวชั่วช้าคงจะเกิดขึ้นอีกไม่นาน อดีตตชดแนะนำให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังตัวเพราะนับจากนี้คงจะมีการลอบโจมตีหรือแม้กระทั่งการวางกับดักตลอดการเดินทาง นั่นเพราะเป็นนิสัยและความถนัดของไอ้ขุนทรงหัวหน้ากลุ่มกองโจรซึ่งฆ่าชีวิตลูกน้องเพื่อนร่วมงานของเขาไปหลายราย พลานอิดเข้าใจถึงสิ่งที่หมวดกำลังสื่อเขาไม่เอ่ยปากเถียงเลยแม้แต่คำเดียว นั่นแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะยามคับขันซึ่งแสดงออกมาได้ดีพอสมควร กลุ่มชายทั้งสามเดินตามกันไปตามเส้นทางที่อ้อมเทือกเขาไปอีกฝั่ง พลานอิดมั่นใจว่าหากเพิ่มความเร็วในการเดินก็จะสามารถนำพวกโจรไปได้อย่างไม่ยากเย็น แต่การเดินโอบป่าที่รกครึ้มทั้งยังเต็มไปด้วยต้นไม้สูงท่วมหัวเป็นการท้าทายพละกำลังและความมุ่งมั่นเหลือเกินในเวลานี้ ไอ้พวกบ้านั่นมันจะซุ่มโจมตีเราเมื่อไรก็ได้เอาเป็นว่าพวกเราจะต้องกำจัดการใช้เสียง เออข้อนี้ข้าเห็นด้วยเราต้องงดใช้เสียงและเดินให้เร็วที่สุดไปกันเถอะหมอขืนช้ากว่านี้เราอาจพลาดโอกาสสำคัญ พลานอิดและหมวดปานกล่าวเห็นพ้องต้องกันเป็นครั้งแรกข้อนี้ทำให้หมอชาติรู้สึกและรับรู้ได้ถึงความตั้งใจของชายทั้งสอง ขณะเดินทางรีบจ้ำเท้าเดินฝ่าพงหญ้าป่ารกไปข้างหน้าโดยไม่ใส่ใจความลำบาก ด้านอดีตตชดได้แนะนำให้ทุกคนเดินเว้นระยะห่างพอสมควรตามยุทธวิธี ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและง่ายต่อการต่อสู้หากมีเหตุการณ์คับขัน เวลาผ่านไปเกือบค่อนวัน กลุ่มผู้สำรวจต่างพากันมาถึงบริเวณแอ่งน้ำขนาดใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ บึงน้ำที่เรียบตึงเป็นหน้ากลอง เผยเห็นน้ำสีเขียวมรกตทอดยาวเป็นวงกว้าง ขอนไม้และกิ่งไม้ตายโผล่พ้นน้ำขึ้นมาและดูแปลกตาไปอีกแบบ เหล่าไม้น้ำและกอกกขึ้นแทรกโขดหินเรียงรายอยู่โดยรอบตลิ่ง ภาพอันงดงามนี้ชวนให้นึกถึงบรรยากาศของทะเลสาบในนิยาย นายพรานนำสองชายเดินก้าวผ่านริมน้ำด้วยความว่องไว แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ประมาทที่จะสอดส่องสายตามองไปจนทั่วบริเวณ แต่แล้วเพียงอึดใจเดียวเท่านั้น กวางป่าตัวเคืองก็พลันวิ่งแจ้นตัดหน้าพวกเขาไปด้วยความตกใจสิ่งแปลกปลอม ปัดโธตกอกตกใจหมด หมวดปานร้องลั่นเพราะสติแทบจะหลุด เพียงเสี้ยวนาทีนั้นเสียงกัปนาทของกระสุนปืนก็แผดดังมาจากฝั่งตรงข้ามบึงในพริบตา หมอบทุกคนหมอบลงไป เป็นไปอย่างที่หมวดปานสันนิษฐานเอาไว้ว่า พวกมันต้องซุ่มโจมตีอย่างแน่นอน พลานอิตะโกนจ้าก่อนที่จะพุ่งเข้าที่กำบัง เขาใช้จังหวะที่ฝ่ายศัตรูพักกระสุนโยกตัวขึ้นพร้อมกดลั่นไกส่งกระสุนกลับคืน หมวดปานและหมอชาติไม่รอช้าที่จะช่วยสมทบอีกชุดใหญ่ แสงไฟที่วาบออกมาจากปลายกระบอกทำให้รู้ที่ตั้งของพวกหมอชัดซึ่งกระจายตัวอยู่ตามพุ่มไม้และโขดหิน การกระทำนี้ไม่ต่างอะไรกับพวกกองโจรกำลังออกรบอย่างที่หมวดปานเคยเล่า นี่คงเป็นฝีไม้ลายมือของไอ้ขุนส่งที่แสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นอย่างเต็มตา แต่ถึงอย่างไรหมวดปานก็คิดหาทางออกเอาไว้อย่างแยบยล ทุกคนคลานต่ำออกไปจากจุดนี้ก่อนเถอะขืนสู้ในที่โล่งมีแต่จะเสียเปรียบ หมวดปานกล่าวก่อนที่จะคลานหัวแนบพื้นไปอย่างรวดเร็ว ด้านพลานอิดส่งให้หมอชาติตามไปติดๆก่อนที่เขาจะม้วนตัวหลบกิ่งไม้ซึ่งหล่นคลืนลงมาอย่างเฉียดฉิว ชายทั้งสามหมอบฟุบอยู่ข้างหลังโขดหินเตี้ยๆโดยปล่อยให้ฝ่ายของหมอชัดกระหน่ำยิงแบบไม่ลืมหูลืมตา ด้วยความที่ป่าอันกว้างใหญ่มีความเงียบสงบและสันโดษมาช้านาน การกระทำให้ป่าแตกด้วยความบ้าคลั่งจึงถือเป็นสิ่งที่ผิดปกติธรรมชาติอย่างไม่น่าให้อภัย แต่เหมือนสรรพสิ่งรอบกายรับรู้ได้ถึงข้อนี้ เพราะเพียงไม่นานเสียงที่คุ้นเคยก็พลันดังขึ้นมาจากป่าทึบฝั่งตรงข้ามในพริบตา ชายทั้งสามสะดุ้งสุดตัว เพราะจำได้ดีว่านั่นคือเสียงของโขลงช้างแม่แปลกมันร้องระงมประสานกันนับสิบตัว และสิ่งที่ชวนให้จินตนาการอย่างสยดสยองก็เกิดขึ้นในนาทีนั้นเอง เฮ้ยพวกเราถอยก่อน เสียงของใครบางคนดังแทรกเสียงปืนออกมาอย่างลนลาน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้การต่อสู้ระหว่างคนและช้างป่าจบลงได้ สมน้ำหน้ามัน เอาว่าไอ้พรานเจอตัวไหนวิ่งเตลิดมาก็สอยให้ล่วงไปเลย ปะโธ เอ็งจะบ้าหรือยังไง ช้างป่ามันอาละวาดใกล้สักขนาดนี้จะนั่งรอให้มันมาถามชื่อเอ็งหรือไงไปสิวะเราได้โอกาสนี้แล้ว จริงของพรานเรารีบไปกันเถอะหมวด ไปให้พ้นจากจุดนี้เสียก่อน หมวดปานยิ้มกว้างก่อนที่จะพยักหน้ารับคำหมอแต่เขาแอบส่งสายตาขุ่นๆให้นายพรานข้อหาที่เขาขัดคอแทบทุกเรื่อง ชายทั้งสามค่อยๆคลานออกมาจากวิถีกระสุน ก่อนที่จะลุกขึ้นและออกตัววิ่งเข้าไปในเขตป่าลึกที่อยู่ทางเบื้องหน้า เสียงปืนและเสียงแป๋นๆของช้างป่าค่อยๆเงียบหายลง ก่อนที่จะนิ่งสนิทเพราะระยะทางที่ห่างออกไป ป่าโป่งเบื้องหน้าทำให้คณะผู้เดินทางค่อยๆผ่อนฝีเท้าลงจนกลายเป็นเดินจ้ำตามแผนที่ ขบวนนักสำรวจกระชับความห่างจนกลายเป็นจับกลุ่มเดิน แต่นั่นกลับทำให้สิ่งที่พวกเขาคิดผิดไปอย่างไม่น่าให้อภัย คณะเดินทางย่างเท้ารวดเร็วพลางหันซ้ายแลขวาจนลืมมองทางข้างหน้า และเพียงพริบตาเดียวนั่นเองเสียงของพรานอิฐก็พลันดังลั่นเพราะความตกใจ เฮ้ยแย่แล้วไอ้หมวดเอ็งเดินชนข้าทำไม ข้าเปล่านะหมอเดินมาชนข้าเหมือนกันแย่แล้วโอ้ย ให้ตายเถอะช่วยผมด้วย ชายทั้งสามแหกปากร้องลั่นเพราะตอนนี้กำลังล่วงหล่นลงมาจากปากเหวลึก ซึ่งจุดนี้เองคือจุดที่พรานอิฐไม่เคยเดินผ่านมานั่นเอง ร่างของชายฉกรรจ์ทั้งสามกลิ้งม้วนลงมาจากปากปล่องเหวอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เสียงของแข็งกระทบกับพื้นดินรวมไปถึงแรงเหวี่ยงมหาศาลส่งผลให้เหล่าผู้เดินทางลอยลิ้วและหล่นกระทบแนวผาจนเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัส เหล่าเถาวัลย์รากไม้เกี่ยวรั้งแขนขาและกระเป๋าสะพายช่วยชะลอความเร็วและความอันตราย แต่ก่อนที่ใครจะตั้งหลักได้แรงโน้มถ่วงของโลกก็นำพาพื้นดินมาสู่ชายทั้งสามอย่างไม่ได้สมัครใจ พลานอิฐรู้สึกเหมือนวิญญาณจะปลิวออกจากตัว และภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือสภาพนอนนิ่งไม่ไหวติงของหมวดปานและหมอชาติแล้วทุกอย่างก็ตัดดับไป นายพลานสะดุ้งตัวตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงของใครบางคนไอสำลักเสียงดัง ความปวดร้าวระบมตรงขมับสร้างความลำบากในการยืดตัวลุกขึ้นนั่ง พลานอิฐพยายามคว้าหาไฟฉายเพื่อส่องมองบริเวณโดยรอบซึ่งมืดสลัวจนมองไม่เห็นปลายเท้าและเพียงชั่วขณะที่แสงไฟได้ฉายปาดไปทางหมวดปานนั้นพลานอิฐก็สะบัดลั่นออกมาด้วยความตกใจ เฮ้ยผีหลอกกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว ไหนไหนผีวะ อ้าวไอ้หมวดนี่เอ็งยังไม่ตายหรือปะโถเอ้ยใจหายใจคว่ำหมด เอ็งจะบ้าหรือไงข้าแค่อ้าปากหาวให้ตายสิ หมวดปานส่งสีหน้าไม่พอใจให้นายพรานในขณะที่หมอชาติขยับตัวลุกขึ้นนั่งเพราะตกใจเสียงเอะอะของทั้งสองคน ชายทั้งสามเปิดไฟฉายเดินส่องนำทางไปตามทางเดินเรียบๆแต่เพียงเมื่อพรานอิฐเดินผ่านรากไม้ที่เลื้อยปกคลุมอยู่นั่นเอง ภาพของเงาตะคุ่มก็วิ่งตัดหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว และเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไฟฉายในมือของเขาก็เกิดอาการติดๆดับๆในทันทีเช่นกัน กลิ่นอับลอยฟุ้งออกมาจากทางเบื้องหน้า ซึ่งแน่นอนว่าหุบเหวลึกขนาดนี้ย่อมห่างไกลจากแสงอาทิตย์อย่างไม่ต้องสงสัย และในพริบตาเดียวกันนั่นเองเงาประหลาดร่างเดิมก็แล่นผ่านสายตานายพรานไปอีกรอบ แต่คราวนี้หมวดปานและหมอชาติสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติดังกล่าวด้วย ชายทั้งสามชะงักการเดินพลางยกปืนขึ้นประทับบาในท่าเตรียมยิง สายตาที่จับจ้องความเคลื่อนไหวต่างๆเริ่มเสาะหาที่มาของเงาดำนั้น แต่ไม่มีสิ่งใดปรากฏให้เห็นอีกเลย นั่นมันอะไรกันวะไอ้พรานเอ็งรู้หรือเปล่า อันนี้ข้าก็ไม่แน่ใจเพราะบริเวณแถบนี้ข้าไม่ชำนาญเอาเสียเลย นี่ถ้าไม่ล่วงลงมาข้าก็ไม่คิดจะเหยียบที่นี่หรอก พรานอิฐและหมวดปานสนทนากันอย่างออกรส แต่แล้วเพียงไม่นานเสียงของหมอชาติก็เริ่มเปลี่ยนไปเพราะรับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง อืมทุกคนผมคิดว่าเราควรออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดจะดีกว่านะ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย นายแพทย์กล่าวด้วยสีหน้าซีดเจือนในขณะที่มือกำรอบองค์พระตรงสร้อยคอพร้อมกับเหงื่อที่ไหลโซม ผมรู้สึกว่าพระที่ห้อยอยู่กำลังร้อนมันต้องมีอะไรตรงนี้แน่ๆเรารีบไปกันเถอะ หมอชาติแสดงอาการร้อนรนแต่แล้วในทันใดนั่นเองก็เกิดเสียงกระพือปีกขนาดใหญ่ดังพึบพับผ่านหัวพวกเขาไป พรานอิฐยกปืนตามเสียงนั้นแต่สิ่งที่เผยให้เห็นอยู่นั้นเป็นเพียงกลุ่มเถาวัลย์ขนาดใหญ่ซึ่งเลื้อยเขียวคดไปมาตามโตกผา ร่องน้ำชื้นๆไหลแทรกผนังหินเป็นรอยแตกยาว พรานอิฐไม่รอช้าที่จะเดินไปข้างหน้า เพราะเขารู้สึกได้ถึงกระแสลมที่พัดเอื่อย นั่นย่อมหมายความว่าหุบเหวแห่งนี้ไม่ใช่ทางตันแต่อย่างใด ในขณะที่เดินอยู่นั้นองค์พระในสายสร้อยของหมอชาติก็ยังคงร้อนเผาไม่หยุดหย่อน และในอึดใจนั่นเองเสียงกระพือปีกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หมวดปานและพรานอิฐช่วยกันยกไฟฉายส่องตามเสียงไปแบบทันควัน และภาพที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขาก็ทำให้ชายทั้งสามอ้าปากค้างเพราะความตกใจ บบบบ้านะนั่นมันค้างคาวยักษ์นี่วะ เออสิวะเบาเสียงหน่อยรถไฟลงเดี๋ยวนี้เร็วเข้าพวกเรารีบเดินเลยไป พลานอิดรีบกระชากมือหมวดปานลงพร้อมลากจูงเขาและหมอชาติบึ่งตรงไปข้างหน้าอย่างไม่รีรอสิ่งใด เสียงแสกสากและการกระพือปีกยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง หมอชาติแอบเงยขึ้นไปมองกลับพบว่าค้างคาวยักษ์สี่ห้าตัวกำลังปีนป่ายเถาวัลย์ลงมาจากมุมมืด และแน่นอนว่าสิ่งที่พวกมันสนใจไม่ใช่อื่นใด นั่นคือกลุ่มชายทั้งสามนั่นเอง พริบตาเดียวชายผู้กล้าทั้งสามก็รู้สึกได้ถึงความวังเวงเหลือประมาณ เสียงกรีดร้องเล็กแหลมคล้ายลำโพงเสียๆดังออกมาจากกลุ่มเถาวัลย์ขนาดใหญ่เบื้องบน ในนาทีนั้นมีลมบางอย่างพัดโบกไล่หลังหูลงมา จนทำให้หมวดปานรู้สึกขนลุกวาบ และทันใดนั้นเองอดีตตชดก็หันกลับไปมองด้วยความสงสัยเพราะกลิ่นสาบสางบางอย่างลอยเข้ามาปะทะจมูกอยู่เป็นระยะ เฮ้ยให้ตายเถอะว่านี่มันอะไรกันวะเนี่ย หมวดปานแหกปากร้องจ้าในขณะที่ไฟฉายของเขาสาดส่องไปพบกับร่างอันมหึมาของค้างคาวแม่ไก่ที่คะเนตามสายตาแล้วมีขนาดไม่ต่ำกว่าหมาในตัวเต็มวัย มันสยายปีกแยกเขี้ยวพร้อมถลึงตาสีแดงก่ำราวกับว่าจะกัดกินหัวนายตำรวจให้ดับดิ้นไปตรงนั้น ด้านสองชายที่เดินนำหน้าถึงกับสะดุ้งสุดตัว หมวดปานผวาถอยจนล้มลงไปอย่างหมดท่าเพราะความหวาดกลัว และเป็นจังหวะเดียวกันที่ค้างคาวยักษ์ตัวนั้นโผโฉบเข้าหาเขาอย่างรวดเร็วเช่นกัน กระสุนปืนในมือของพรานอิฐลั่นออกไปในพริบตา ร่างใหญ่ยักษ์ที่เต็มไปด้วยขนเซถลาร่วงลงเพราะแรงปะทะมหาศาล เลือดสีแดงฉานพุ่งออกมาส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ค้างคาวใหญ่ดิ้นพล่านไปมาอย่างเจ็บปวด เสียงกรีดร้องโหยหวนนั้นชวนให้นึกถึงหมูที่กำลังถูกเชือดอย่างเลือดเย็น และทันใดนั้นดวงตานับสิบคู่ก็ฉายแววเบิกโพงออกมาจากมุมมืดของโตกผานั่น ทำให้ชายทั้งสามรู้ว่า สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยฝูงค้างคาวยักษ์นั่นเอง วิ่งโว้ยวิ่งอยู่ไม่ได้แล้ว พรานอิตะโกนลั่นพลางสับเท้าวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหมอชาติและหมวดปานไม่รอช้าจ้วงเท้าด้วยความลนลานเช่นเดียวกัน แต่สัญญาณมรณะก็พลันเกิดขึ้นเพราะเหล่าค้างคาวที่กำลังหลับไหลต่างพากันเปลี่ยนอิริยาบถจากท่าห้อยหัวมาเป็นปีนป่ายลงมาจากเถาวัลย์ บ้างก็สยายปีกร่อนโฉบลงมาจากที่สูงอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องด้วยความเดือดดาลไล่ตามหลังชายทั้งสามอย่างไม่ปราณี บรรลัยแล้วไหมล่ะนี่มันค้างคาวอะไรกันวะเนี่ยไอ้พรานรีบวิ่งเร็วเข้า ไอ้หมวดเอ็งหุบปากแล้วก็สาวเท้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ชายทั้งสองยังมีกระจายถกเถียงกัน ในทันใดนั้นร่างของสัตว์ปีกขนาดยักษ์ก็บินโฉบผ่านหัวพวกเขาไปอย่างเฉียดฉิว เหล่าชายรับรู้และสัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบรุนแรงเพราะด้วยกรงเล็บที่จิกผ่านร่างไป แต่ก่อนที่จะเกิดสิ่งใดต่อไป เสียงกัมปนาทแผดก้องจากปืนของหมอชาติก็ดังขึ้นในพริบตา ร่างใหญ่ดำมาเมื่อมร่วงกลิ้งลงกับพื้นก่อนที่จะดิ้นเร่าไปมาอยู่ไม่นาน มันผุดตัวลุกขึ้นพร้อมกางปีกเตรียมพุ่งเข้าหาเหล่าชายทั้งสามอีกครั้ง ไอ้บ้านี่ตายยากตายเย็นนักนะ หมวดปานลั่นไกใส่นกมีหูหนูมีปีกตัวนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้กระสุนที่เล็งอย่างไม่ตั้งใจกลับพลาดเป้าสำคัญ มันพุ่งทะลุแผ่นพังผืดบริเวณปีกของค้างคาวจนเป็นรูกลมตชดหนุ่มสะดุ้งเฮือกตกใจ เขาร้อนรนยัดกระสุนชุดใหม่เข้ารังเพลิง และเป็นจังหวะเดียวกันที่ท่อนแขนบังเอิญไปเกี่ยวเข้ากับกิ่งแห้งยาวของต้นหนามแท่งจนเกิดบาดแผลมีเลือดไหลซึม ทุกสิ่งเหมือนถูกดึงดูดความสนใจกลิ่นคาวเลือดเพียงเล็กน้อยเป็นสิ่งกระตุ้นให้เหล่าค้างคาวนับสิบโผล่เข้าหาชายทั้งสามอย่างรวดเร็ว มันบินโฉบแย่งชิงราวกับว่าเหยื่ออันโอชะกำลังยืนรอความตาย และถึงแม้ชายทั้งสามจะวิ่งหนีหรือต่อสู้ได้ดีเพียงใดก็ไม่มีทางรอดไปจากหุบเหวนรกนี้ได้เลย จบเท่านี้แล้วหรือพวกเราให้ตายสิ ตัวเดียวยังปราบไม่ได้นี่มากันเป็นฝูงเลยเหรอ มันวันอะไรกันวะเนี่ยปะโถเอ้ย ชายทั้งสามยืนนิ่งทอดอาลัย พวกเขารู้ดีว่า ไม่มีทางหลบหนีการล่าสังหารจากฝูงค้างคาวยักษ์ได้เลย ทุกคนยืนรอความตายอยู่อย่างนั้น ในขณะที่ค้างคาวผีก็บินพุ่งลงมาอย่างไร้ปราณี อ้อ เสียงประหลาดของใครบางคนพลันดังมาจากที่สูงและลดต่ำลงมาเรื่อย แล้วเพียงไม่นานเจ้าของเสียงนั้นก็กระแทกกับพื้นอย่างแรงจนร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี มันสมองและเครื่องในแตกกระจาย เลือดเนื้อพวยพุ่งออกมาอย่างไร้ทิศทาง และนั่นเองทำให้หมวดปานยิ้มร่าออกมาในทันที เพราะบัดนี้ความสนใจจากฝูงค้างคาวยักษ์ทั้งหลายกลับแปรเปลี่ยนไปเป็นซากศพสดใหม่นั้นแล้ว นั่น นั่นมันลูกสมุนของไอ้ขุนสงนี่หวะข้าจำได้ เอออย่ามัวแต่ดีใจ เราก็เกือบตายไปแล้วเหมือนกันไปโว้ยวิ่งให้สุดแรงเกิด พลานอิดกล่าวตัดบท ก่อนที่จะออกวิ่งนำไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งไว้เพียงซากศพของสมุนขุนส่งที่กำลังถูกค้างคาวผีรุมกัดถึงฉีกร่างอย่างน่าเวทนา